กินกันมาเยอะแล้วใช่ไหม วันนี้จะพาเข้าวัดทำบุญกันบ้างนะครับทุกคน วิหารหลวงพ่อดำครับ อยู่ที่แสมสารสัตหีบชลบุรี มาถึงแล้วก็จุดธูปจุดเทียนไหว้พระสักการะหลวงพ่อดำกันสักนิดนึง เขาบอกว่าหลวงพ่อดำที่นี่ศักดิ์สิทธิ์ มากๆนะครับ ซึ่งในวิหารหลวงพ่อดำเนี่ยครับจะมีภาพเขียนมุกหรือภาพประดับมุกเนี่ยสวยงามตระการตามากๆครับทุกคน ขอปิดทองหลวงพ่อดำเพื่อเป็นสิริมงคลเอาฤกษ์เอาชัยกันก่อนเลย วิวด้านหลังวิหารเนี่ยครับเป็นวิวที่เราสามารถมองเห็นทะเลสัตหีบเห็นวิวได้อย่างสวยงามเลยทีเดียวครับ รวมถึงหมู่บ้านชาวประมงแสมสารด้วย โอ้ยบรรยากาศเนี่ยมันฟินมันจึ้งมันสดชื่นสุดๆทุกคนครับ ใครที่มาแสมสารสัตหีบและยังไม่เคยขึ้นมานมัสการนะครับหลวงพ่อดำก็เชิญได้นะจ๊ะนี่คือบรรยากาศของทะเลแสมสารนะครับ แล้วมาที่นี่แล้วที่พลาดไม่ได้เลย มีเมนูเด็ดที่มาแนะนำไหว้พระก็ยังไม่พ้นหาเรื่องกินนะกบเนี่ยก็จะมีโค้กปั่นบ๊วยมาที่ร้านนี้ได้เลยนะจ๊ะราคาสี่สิบบาทเท่านั้นสำหรับโค้กปั่นบ๊วยนะครับ บอกเลยว่าอร่อยสุดๆหวานเปรี้ยวชื่นใจที่นี่นะสุดยอดจริงๆใครมาแสมสารอย่าลืมมากราบไหว้หลวงพ่อดำกันนะจ๊ะ